ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ นะครับผมก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตร มาคำนวณหวยให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็จะเป็นสูตรสองตัวล่างนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับตรงๆนะครับ นะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ นะครับสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับผมสี่คู่สี่ชุด นะครับสองตัวล่างสูตรใหม่นะครับ นะครับสำหรับการคำนวณนะครับเราจะใช้หลักแสนนะครับบวกหลักแสนนะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับบวกหลักหน่วยล่างนะครับ บวกด้วยสี่คงที่นะครับ แล้วก็ผลลัพธ์บวกด้วยสี่นะครับ แล้วก็หลักพันนะครับบวกหลักร้อยบนนะครับบวกหลักสิบบน บวกหลักหน่วยบน นะครับบวกด้วยห้าคงที่นะครับ แล้วก็ผลลัพธ์บวกด้วยสี่ นะครับ นะครับก็มาดูกันเลยนะครับ หลักแสนนะครับผมบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขศูนย์ นะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขสอง บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลขสองนะครับ แล้วก็บวกด้วยสี่ คงที่นะครับ นะครับในการคำนวณนะครับก็จะมีอยู่ห้าหลักนะครับที่นำมาบวกนะครับ สำหรับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ศูนย์บวกศูนย์บวกสองบวกสองบวกสี่ นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ แปด นะครับ นะครับเราก็จะได้เลขแปดนะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ แปดบวกสี่นะครับผมก็จะได้สิบสองนะครับ นะครับเราก็จะได้เลขสองนะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ ต่อไปนะครับผม หลักพันนะครับ หลักพันก็คือเลขหนึ่งนะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับ ร้อยบนก็คือเลขศูนย์ นะครับบวกหลักสิบบนนะครับสิบบนก็คือเลขเก้านะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลขห้านะครับ แล้วก็บวกด้วยห้าคงที่นะครับ นะครับก็จะมีอยู่ห้าหลักเหมือนกันนะครับที่นำมาบวกนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมหนึ่งบวกศูนย์บวกเก้าบวกห้าบวกห้านะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบ นะครับ นะครับยี่สิบนะครับเราก็จะได้เลขศูนย์นะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ ศูนย์บวกสี่นะครับผมก็จะได้สี่นะครับอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดสี่ตัวครบนะครับผม นะครับก็จะมาจับคู่นะครับ ก็จะได้แปดศูนย์นะครับ แปดสี่นะครับ สองศูนย์นะครับ สองสี่นะครับ นะครับก็ได้ทั้งหมดสี่คู่นะครับสี่ชุดนะครับผม นะครับผลที่ออกนะครับผมสองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ สอง สี่ นะครับ นะครับก็ถือว่าการคำนวณ เข้าตรงๆนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ งวดต่อไปนะครับหลักแสนนะครับผมก็คือเลขแปด บวกกันสองครั้งนะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับ สิบล่างก็คือเลขสองนะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลขสี่ นะครับแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ นะครับผมก็จะมีอยู่ห้าหลักนะครับที่นำมาบวกกันนะครับผม นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ แปดบวกแปดบวกสองบวกสี่บวกสี่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบหก นะครับ นะครับยี่สิบหกนะครับเราก็จะได้เลขหกนะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ หกบวกสี่นะครับผมก็จะได้สิบ นะครับ ได้สิบนะครับเราก็จะได้เลขศูนย์นะครับอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับก็คือเลขหนึ่ง บวกหลักร้อยบนนะครับก็คือเลขห้านะครับ บวกหลักสิบบนนะครับ ก็คือเลขหก บวกหลักหน่วยบนนะครับก็คือเลขเจ็ด แล้วก็บวกด้วยห้าคงที่นะครับ นะครับก็จะมีอยู่ห้าหลักนะครับที่นำมาบวกกันนะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับหนึ่งบวกห้าบวกหกบวกเจ็ดบวกห้านะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบสี่ นะครับ นะครับยี่สิบสี่นะครับเราก็จะได้เลขสี่นะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ สี่บวกสี่นะครับผมก็จะได้แปดนะครับอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ รวมเป็นสี่ตำแหน่งนะครับผม นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมด สี่ตัวครบ นะครับ นะครับก็จะมาจับคู่นะครับผมก็จะได้หกสี่นะครับ หกแปดนะครับ ศูนย์สี่นะครับ ศูนย์แปดนะครับ นะครับก็ได้ทั้งหมดสี่คู่สี่ชุดนะครับผม นะครับผลที่ออกนะครับผมสองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ หก สี่ นะครับ นะครับก็ถือว่า เข้าตรงๆนะครับผม นะครับ ต่อไปนะครับ งวดต่อไปนะครับ หลักแสนนะครับ ก็คือเลขห้านะครับบวกกันสองครั้งนะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับ สิบล่างก็คือตัวนี้นะครับผมนะครับก็คือเลขหก บวกหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือตัวนี้นะครับ เลขสี่นะครับ แล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ นะครับก็จะมีอยู่ห้าหลักนะครับที่นำมาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ห้าบวกห้าบวกหกบวกสี่บวกสี่ นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบแปด ขออภัยนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือยี่สิบสี่นะครับ นะครับผม นะครับยี่สิบสี่นะครับไม่ใช่ยี่สิบแปดนะครับ ขออภัยนะครับผม นะครับยี่สิบสี่นะครับเราก็จะได้เลขสี่นะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ สี่บวกสี่นะครับผมก็จะได้แปดนะครับอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับ หลักพันก็คือเลขหก บวกหลักร้อยบนนะครับ ร้อยบนก็คือเลขเก้านะครับ บวกหลักสิบบนนะครับ สิบบนก็คือเลขหก บวกหลักหน่วยบนนะครับ หน่วยบนก็คือเลขเจ็ดนะครับ แล้วก็บวกด้วยห้าคงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับหกบวกเก้าบวกหก บวกเจ็ดบวกห้านะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบสาม นะครับ นะครับเราก็จะได้เลขสามนะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับผม สามบวกสี่นะครับผมก็จะได้เจ็ด นะครับอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับรวมเป็นสี่ตำแหน่งนะครับ ครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดสี่ตัว สี่หลักครบแล้วนะครับผม นะครับก็จะมาจับคู่นะครับผมก็จะได้ สี่ สามนะครับ สี่ เจ็ดนะครับ แปด สามนะครับ แปด เจ็ดนะครับ ครับก็ได้ ทั้งหมดสี่คู่สี่ชุดนะครับผม นะครับ ผลที่ออกนะครับผมสองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ แปด สามนะครับ นะครับก็จะมีอยู่ ชุดหนึ่งนะครับที่เข้านะครับ ก็ตรงๆเลยนะครับผม นะครับ ก็สูตรนี้นะครับก็คำนวณย้อนหลังสามงวดนะครับเป็น สถิติให้ท่านผู้ชมได้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ต่อไปนะครับงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ นะครับหลักแสนนะครับหลักแสนก็คือเลขสาม นะครับบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักสิบล่างนะครับ สิบล่างก็คือตัวนี้นะครับเลขแปดนะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือตัวนี้นะครับเลขสามนะครับ แล้วก็บวกด้วยสี่ คงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับสามบวกสามบวกแปดบวกสามบวกสี่ นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด นะครับ นะครับยี่สิบเอ็ดนะครับเราก็จะได้เลขหนึ่ง นะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ หนึ่งบวกสี่นะครับก็จะได้ห้านะครับอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับ หลักพันก็คือเลขเจ็ด บวกหลักร้อยบนนะครับ ร้อยบนก็คือเลขสอง หลักสิบบนนะครับ ก็คือเลขแปด บวกหลักหน่วยบนนะครับ ขออภัยนะครับหลักสิบบนนะครับก็คือเลขห้านะครับผม นะครับ นะครับเลขห้านะครับผม นะครับ หลักพันนะครับหลักร้อยบนนะครับหลักสิบบนนะครับสิบบนก็คือเลขห้านะครับ นะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยบนนะครับหน่วยบนก็คือเลขแปด นะครับ แล้วก็บวกด้วยห้าคงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ เจ็ดบวกสองบวกห้านะครับผม นะครับ บวกแปด บวกห้านะครับ นะครับวันนี้ก็คือเลขห้านะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับผม นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมนะก็คือ ยี่สิบเจ็ดนะครับ นะครับเราก็จะได้เลขเจ็ดนะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ เจ็ดบวกสี่นะครับผมก็จะได้สิบเอ็ดนะครับผม นะครับก็จะได้เลขหนึ่งนะครับมาอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับรวมเป็นสี่ ตำแหน่งนะครับสี่ หลักนะครับผมนะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมด สี่ สี่ตัวนะครับผมนะครับก็จะมาจับคู่นะครับ นะครับก็จะได้หนึ่งเจ็ด นะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับ ห้าเจ็ดนะครับ ห้าหนึ่งนะครับผม นะครับก็ได้ทั้งหมดสี่คู่สี่ชุดนะครับ นะครับก็รอลุ้น รอผลนะครับ ในงวดวันที่สิบหก กรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ นะครับผมจะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม บางทีก็หลงหน้าหลงหลังนะครับ บางทีก็เขียนผิดเขียนถูกนะครับบางทีก็พูดผิดพูดถูกนะครับ นะครับสูตรทุกสูตรนะครับที่ทำมานะครับก็ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้ นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ